แร่ไวเบรเนียมแร่สุดแกร่งของจักรวาลมาเวลที่อยู่นอกวากันดาอยู่ที่ไหนกันบ้าง จากที่ผมนะครับไปไล่ย้อนดูภาพยนตร์ของ mcu นะครับพบว่ามีแร่ไวเบรเนียมอยู่นอกวากันดาปรากฏอีกหลายส่วนเลยครับ พูดถึงคุณสมบัติก่อนนะครับว่าทำไมแร่ชนิดนี้ถึงเป็นที่ต้องตาของคนทั้งโลกในจักรวาล mcu เพราะว่าแร่ชนิดนี้นะครับเป็นแร่ที่มีคุณสมบัติดูดซับและสลายแรงกระแทกได้ดีครับยิ่งดูดซับมาก ยิ่งทำให้แร่แข็งแกร่งยิ่งขึ้นด้วยครับจากที่เราได้เห็นกันในชุดของ Black Panther นะครับและความแข็งแกร่งของโล่ของกัปตันที่ขนาดว่าค้อนของธอร์เนี่ยยังทุบไม่เข้าเลยครับทุกคน เรามาดูครับว่าแร่ไวเบรเนียมเนี่ยปรากฏและอยู่ที่ไหนกันบ้างครับโดยชิ้นแรกนะครับขวานโบราณใน Black Panther นะครับที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์อังกฤษนะครับผมถูกขโมยโดย Killmonger และ Ulysses Klaue ครับผมชิ้นที่ สอง และสามนะครับก็คือโล่ของกัปตันอเมริกานะครับและปีกของแซมนะครับซึ่งตอนนี้นะครับทั้งสองเนี่ยก็อยู่ในตัวของแซมที่เป็นกัปตันอเมริกาคนใหม่แล้วนะครับผมชิ้นที่สี่นะครับผมคลังไวเบรเนียมที่อยู่ใน Ulysses Klaue นะครับที่เราเห็นกันใน Avenger Age of Ultron นั่นเองครับชิ้นที่ห้านะครับร่างของวิชั่นนั่นเองครับและปัจจุบันเนี่ยกลายเป็นไววิชั่นไปแล้วครับทุกคน ชิ้นที่ หก ครับผมแขนของบักกี้นะครับซึ่งณตอนนี้ก็อยู่ที่ตัวบักกี้นั่นเองครับหรือ Winter Soldier ของเรานั่นเองครับชิ้นที่เจ็ดนะครับอันนี้ปรากฏล่าสุดในชีฮักนะครับนั่นก็คือหอกของทอสนะครับหรือที่เรียกกันว่าฮักคิงนะครับผมที่เขาเนี่ยไปประมูลหอกโบราณมานั่นเองครับและนี่นะครับก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของแร่สุดแกร่งของ mcu ที่อยู่นอกวากันดานะครับสำหรับใครที่มีข้อมูลที่น่าสนใจของแร่ชนิดนี้สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับผมในคอมเมนต์ครับ